ขึ้น
ขืน
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ
โอเค มา
วันนี้เราก็จะมากางเต็นท์นอนนะครับ
คลิปเด้อคลิปเด้อ
ครับกาง
บ่
คลิป
เต็นท์นอนนะครับนี่
ธรรมดาเด้อท่าน
มานกไปอาบน้ำที่ไหน
เรียนแบบ
เอ
มา
อโอ้คักขนาดนั้น
เราก็จะมา
อีพ่อกลางยัง
กางเต็นท์นอนนะครับ
กลางแล้วค่ะ
ไผสิกลางอยู่บ่นี่
มานกกลางแล้วปะล่ะ
อืม
ว่าท่านกลางผู้เดียวให้บ่เบิ่ง
คำกลางเขาไม่เอาคลิปเลยฮะพัดไม่เอาปึกจ้ะไอ้มาอ่านอ่านเท่าไหร่
เออ ไปมาลือไหม
หนูบ่ได้งานปานนั้นเลยที่เป็นนอนนะ
เออ แม่
หืม
เราไม่ฉลาดเท่าพ่อฟื้นเลยนะนี่แม่
อืม
จรานนะก็เพิ่นละพระสวด
โอ้เพิ่นพาสอนเพิ่นว่ามาสร้างว่าแท้บัดนี้เอาเจ้า
นั่นแหละ
สวัสดีเอาเราจะมาดูผู้ชายกลางเต็นท์นะครับ
เอาคลิปมันจะว่าให้
อ่าสีเทาดีกว่าสีดำมันร้อน สวัสดีครับ
เนี่ยอย่านอนเด้อเบิดคืนน่ะบ่
ฮะ
อยู่หั่นละ
อยู่
แทนสองคนอันนั้น
เปลี่ยนตากันบ่
อืมแทนสองคนอันนั้นวะ
เปลี่ยนตากันบ่ เออเพื่อ
สวัสดีค่ะพบกับช่องมาปกกอกนะคะ
อ้าว รอบที่แล้วกางเต็นท์แม่ได้สองหมื่น
แม่นอีหลีเด้พอได้หลายอยู่เด้
นะ ไปเอามาลืมมาไหม
บ่แล้ว
ที่มาส่งเข้านอนฝันดีค่ะ สีเขียวเหมือนข้าวลุง บ่าวนกนอนไหนลุง
นี่นะคะ เจ้าลายนะนี่เจ้าลาย
บ่าวนกอยู่ไส
หมอนกนอนอยู่ในเต็นท์ค่ะ
อ๋อบ่าวนกบ่าวนกไปใส่เสื้อนะครับ
วันนี้ก็อบอุ่นดีนะคะนี่บ่าวนกเต็นท์บ่าวนกคานี้สิ
เอาเจ้าคือบุรุษสิบเหรอลูก
แล้วย่างท่านลูกแล้วเรากำลังมาแต่อาบน้ำเนาะ
เออยุ่งเข่าไปหาพอด
โอี้มัน
อันนี้พ่อฟื้นกำลังกางเต็นท์นะคะ ส่วนของเราเอาเข้าไปด้านในแล้วจ้ะ
ยาว
ลุงจิมมี่ทาแป้งขาว กลางคืนร้อนไหมลุง มีมีแนวเล่นแล้ว
เล่นว่าไงลุงจิมจะทำยังไงคะเอาเอาโอบโอบหันมาเบิ่งนู้เจ้าบัดนี้โอ้ยหอมถ้าได้แป้งนี่นะ
โอ้โหโอ้
ท็อปคันทรี
อย่าอย่า
ยัง
อะไรเขาเรียกอะไรเนาะหันมาหน่อยลุงจิมนิดนึง
ได้ยินบ่
อย่า
คนคนตายเขาท่าแล้วนะคนตาย
พี่พี่มาทายการเต้นอย่าไปทายนั่นนะ
ทายแล้วแล้วคำทาแป้งอีหลีเฮ้ย
ไม้ผม ไม้ผมทากันยุง
อืม มันมันยุ่งหลายเฮ้ยเอาแล้วค่ะช็อตนี้คลิปเด็ดนะคะ
ยุ่งที่สั่งกระดกกระเดีย
FC อย่าลืมไปดูให้คุณแม่นะคะทุกคนอ่าอย่าอาบให้มันเบิดได้ให้แป้งกับโพดแล้ว
ยุ่งที่สั่งกระดกกระเดีย
แป้งกับแป้งบ่ได้ซื้อตัว
ใต้ยากันยุงให้
เอา ทาแป้งคนดูเป็นพันเลยบ่
แม่ครูดูคลิปนี้นะคะ ช่วยกรุณากดไลค์ให้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามา <laughs> ตอนนี้ก็คือทางนู้นลูกฟื้นนะคะ แล้วก็พ่อนิ่มกางเต็นท์ให้ พ่อฟื้นค่ะนะคะ
ขาวในพริบตา เอ๊ะปากทำไมไม่ขาวล่ะแม่
เจ้าก็รอดไส้รถแล้วเฮ้ยมันมาขาวกะอ๋อ FC หัวเราะกระจายเลย
ลุงจิมมี่เปลี่ยนไปแล้ว
ยิ่งดูคอมเมนต์เนี่ยยิ่งหัวเราะเลย
เรียบร้อย
โอ้ยสั่งมาเฮ็ดนอน FC เอ้ย
เออขอบใจหลายๆนอนอย่างเดียวไม่ได้ไปทางไหนก็นอน
หน้าผากไม่ค่อยขาวแม่
หมองนี่ละยามใดก็ได้
พัดลมเด้อบ่เอาบ่
อือ
นะทาแป้งคนดูเป็นพัน
พัดลมก็มีบ่เด้พัดลม
ผม
คือคือหมอลำลิเกเนาะเขาว่าลุงจิม
ก็มี
พอแต่เปิดผ้าม่านกัง
หมอลำ
ออกมานั่งจึงมองเห็น เห็นผู้สาวนอนเว้น โอ้ย คนเขาชอบดูแบบนี้บ่
เดี๋ยวลุงจิม
หืม
ถ้าหนูมารอบหน้าลุงจิมเอาแป้งนี่บอกเป็นของฝาก
อืมให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยอยู่ทางบ้าน รอบนห้านเด้อดองลุงจิมมี่ทำอะไร
โอ้
โอ้โห คอมเมนต์แบบแลนลื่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 นเลย เป็นแม่ใหญ่แหลมไปแล้ว อ้าว
โอ้ย
อันนี้ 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 อันนี้ฟังไว้นะครับ ฟังไว้นะครับ <laughs> ฟังเนเด้อ อันนี้ไม่เกี่ยวกับใครเด้อ อยากทาก็ทา ไม่ได้ไปพูดถึงใคร ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร
ก็รับผิดชอบมันเด้อ
เออ และก็ไม่ต้อง เอาคือวางสัตว์ผีประหมกับมา
ครับก็กางเต็นท์นอนนะครับ
หล่อมาก
ก็
โอ
โอ้ย
เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
้ยเนาะ
ครบบดครบบดเอาเอาเอา
อ่าขณะนี้ก็เวลานะครับสี่ทุ่มนะครับยี่สิบสองนาฬิกา
ลุงจิม โอ้ย เอ้ย ไป
นะครับยังไม่ถึงยี่สิบสองอีกห้านาที
เออไอ้หนุ่มนอนนา
ลุงจิมเขาก็จะมองว่าเราไม่เต็มบาทก็แล้ว
ยี่สิบสองนาฬิกานะครับก็ อ่าคำนี้ก็ขออนุญาตนะครับอ่าหลับนอนนะครับ
อะไรนะ
พักผ่อน
อย่าอย่า
นะครับ
บอกคือ
เด้อ
บอกคือปล่อยฝ่ายบ่พ่อ
ตอนนี้ก็หลับนอน
บ่คือ
พักผ่อนนะครับ
ฮะ
คือยายแหลม
ตึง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 
ยาแหลมยายยายจื้นน่ะบ่
ตึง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 
ตลกอันนั้นลุงจิม
ตึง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 
คืออีเหลี่ยมแท้
ตึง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 จังซี่มันต้องถอนจัง มันต้องถอน ถอนแล้วจะสวงเออ ผีพ่อห่มข้างหลังอยู่ใส่ละพ่อมาเดินผ่านอีกหน่อยจะพันแล้วพ่อ
ผีผ้าห่มมาอีกแล้ว
อะไรข้างหลังฮ่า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 โอ
ต้องให้พ่อฟื้นทาอีกคนเนี่ยอ่ะพ่อฟื้น
้ เอาพ่อเอาพ่อเอาพ่อ
อืม
พ่อฟื้นทาอีกนิดนึง
บ่ให้ชาร์จเพราะว่าแบ่งเด้อเอา
แพ้แพ้แป้ง
โอ้ยคือว่าล่ะ
ยุ่งเยอะลุงจิมก็เลยทาแป้งนะคะ
อืม
อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ
อ่า
ทุกคน
อืม
โอ้โหแบบไหลบึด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 เลย ขออีกห้าสิบครับนี่ ผีพระห่มมาแล้วนี่
อืม
แล้วเท่าไหร่ลุงจิม
เก้าร้อยห้าสิบสี่
ป๊า
เก้าร้อยหกสิบ
ด ป๊า
เอ้
เกือบแล้ว
ด
ยอย่าลืม อย่าลืม TP Skin TP Skin โอ้เดี๋ยว
อ้าวขายของขายของ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกพี่เพิ่น
เก้าร้อย
โอ้หนูเห็นลุงพลป้าแตนมานะ
ไม่ใช่ป่ะแม่
ไม่เห็นได้ เห็นอยู่ ได้
TP Skin TP Skin
หยุดหยุด
TP Skin นะครับ TP Skin ครีมบำรุงผิวนะครับ ครีมบำรุงผิวนะครับ FC ครีมบำรุงผิว
ไม่มี
เจลอาบน้ำหอมนุ่มละมุนนะครับ Sea Buckthorn Plus Beta Glucan
ฮะ
ดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ
พ่อเหรอ
ไม่หยังแล้วมันนี่มีหยังอะไรมีทั้งหัวพ่อมีบนีนะโอ้โห
รายการ
อีพ่อฟื้นเต็มหัวแล้ว
ได้ อายุงจะบกัด
โอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่ง
เอาสิบจัง
Sea Buckthorn Plus Beta Glucan ดื่มเพื่อสุขภาพ
อ้าวแล้วอีกหกท่านอ้าวยังอีกสองท่านหนึ่งพัน
ชามาได้พีชนะครับ
ผู้ติดตาม
ดีท็อก
งานฮอดละหนึ่งพันเห็นบ่
ลูทินแซด
หนึ่งพันคนแล้วบ่ลุงจิม
ได้ยินเสียงฮอดโลดเห็นบ่
บำรุงสายตาลีอาบำรุงสุขภาพลุงจิมพรุ่งนี้พ่อนิ่มแม่ออฟ
อืมได้ยินเสียงฮอดแล้ว
อยู่จับฉลากไหมคะ
อยู่อยู่ค่ะ
ฮอดแล้ว
อยู่อยังนะครับ
อืม
ให้เห็นใจคนมีเมียผู้จอบลอยอยู่ทางบ้าน
อืม เออ
รอบ่นานเด้อน้อง เมียเผลอเจอกันไหม
อืม
คำเออเอ้ยถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากนะครับกด
แม่นดังกันเด้น้อ
นะครับกด
คนงามเออเออเอ
นะครับย้อนหลังนะครับให้ด้วยนะคร
อั
บ ขอบคุณนะครับ ช่วงนี้ก็ขอ
ทาแป้งแบบนี้ทุกวันเลยเขาก็บ้าแล้วโอ้ย
อนุญาตนะครับนอน นะครับ
ให้ทาทุกวันก็บ้าแล้ว
ขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ
ทาแป้งแบบนี้คุณ.